เนี่ยครองเกมได้นะครับโยตัดมาด้านในมีโอกาสลอง แล้วก็ยิงง่ายๆเข้าไปครับหนีไปเป็น3-0ครับจังหวะปัดมาแล้ว บอลไม่ห่างตัวก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับยิงเข้าไปง่ายๆครับหนีไปเป็น3-0นะครับ วชิรวุฒินามวงครับหมายเลข11รับแล้วก็ฉอกนะครับผู้รักษาประตูทางด้านของปฏิพัฒน์ เปิดวางยาวขึ้นมาเลยครับแม่นด้วยครับโอ้โหดูครับหลุดมาโล่งๆแปะง่ายๆเข้าไปครับ หนีไปเป็น5-0นะครับ ง่ายๆอ้าว โล่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ นี่ครับโอ้ยิงเสร็จแกแล้วยืนอยู่ตรงนั้นพอดีไหลเพื่อนโล่งๆเป็น9-0นะครับ นี่ครับ11ยืนอยู่โล่งๆครับไหลมาให้ครับ วชิรวุฒิ ไปต่อครับตอนนี้นาทีสุดท้ายยิงมาแล้วเป็นประตูที่10ครับ โอ้ได้ประตูในช่วงของนาทีที่40เลยครับ ดูอีกครั้งประตูที่10ครับของทวีเอสซีวิทยาครับ ยังไงครับ ศิวกรป่านมามองโอ้โหเกือบไปดูอีกครั้งครับเกือบจะเป็นประตูตีเสมอครับจังหวะสอดขึ้นมามงครับ
โยกออกมาใส่ซ้ายเรียบลอย1-0นะ ให้ความสำคัญกับนี่แหละครับอย่างแฟนบอลครับ โอ้ยัง ทั้งตำบลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับเชียร์อยู่คนเดียวครับ โอ้โห เอาครับ พี่เต่าครับ พี่ตั๊กครับลูกเต่าหลุดเดี่ยวขึ้น ป่อง6แล้ว แล้วก็เรียบ ลอย เวียงหนองล่อง ในอายุ10 ปีครับ แล้วใส่ซ้ายเรียบ ลอย ขยับนี้ห่างเป็น4-0ครับ